สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับหลังจากเมื่อวานที่ได้ลง อ่าคู่ผสมนะครับระหว่างเจ้าทองกับแม่ไฟป่าไปนะครับผม เป็นแม่ <coughs> เป็นแม่อ่าเป็นคู่จิ้นสายวงแดงนะครับก็ แม่มีผลงานนะครับจ่ายลูก อ่าผ่านได้ถ้วยเงิน เอ็ม มานะครับเงินเงิน เอ็ม มา หลายตัวแหละนะเสร็จแล้วคราวนี้ หลายคนถามว่าเปิดจองหรือยัง นะครับตอนนี้กำลังเจรจาจองกันอยู่ นะตอนนี้มีทักทาบทามเข้ามาหนึ่งคู่นะครับแต่จะบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะครับพี่เอฟยัง ต้องรอให้แม่ไฟป่าเข้าฟักสักหนึ่งอาทิตย์ก่อนนะครับแล้วเราจะรู้ว่า จะไข่จะมีเชื้อกี่ฟองนะครับแล้วเราค่อยจะมาคุยเรื่องจองกันนะครับแต่ตอนนี้ ที่ที่ติดต่อมาหนึ่งคู่เนี่ยก็อาจจะเปิดจองให้นะครับหนึ่งคู่นะแล้วที่เหลือเราต้องมาดูเพราะว่าต้องดูว่ามีเชื้อกี่ฟองแล้วเราต้องมาลุ้นอีกว่ามีตัวผู้กี่ตัวนะคือรับเยอะไม่ได้ครับถ้าเกิดมีเนี่ยตอนนี้ที่เห็นอยู่ไข่นะครับมีอยู่ เห็นเงาเงาไหมเออเห็นไข่ไหมสองสี่หกแปดนะครับตอนนี้มีแปด ตอนนี้มีแปดฟองใช่ว่าจะเปิดได้แปดได้สี่คู่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวใช่ไหมแล้วจะมีเชื้อกี่ฟองเรายังไม่รู้แต่ เชื้อน่าจะเยอะเพราะว่าปล่อยอยู่ ตอนนี้ปล่อยให้เขาอยู่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเจ้าทองเขาแค่มีปัญหาตรง ติดเชื้อผิวหนังนิดนึงไม่นิดอะเยอะแหละแต่ตอนนี้ได้ให้ยาไปแล้วนะครับเริ่มเริ่มเบาแล้ว ใส่น้ำให้เขาหน่อยกลางวันในช่วงนี้แดดร้อนแล้วก็อากาศร้อน ครับคือเจ้าทองก็สมบูรณ์ดีเต็มที่นะครับกุ๊กกักดีเห็นไหม มีแค่ปัญหา คือติดขี้กากนั่นแหละนะครับแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะว่าเรา เราไม่ได้เลี้ยงออกไปฉาปาดะเนาะแค่ปล่อยทับตามธรรมชาตินะครับ คือเพราะว่าช่วงนี้พ่อไก่ พ่อไก่ ติดเป็นขี้กากเนี่ย เยอะแล้วก็ใช้ผ้าในการอาบน้ำเนี่ยมีอยู่สามผืนนะแต่เราอาจจะหยิบปนกันไปเลยก็เลยติดขี้กากกัน แบบชุลมุนวุ่นวายเลยก็เลยช่วงนี้งดอาบน้ำทุกตัวนะครับผมแล้วให้กินยาฆ่าเชื้อเข้าไป นะหายไปแล้วสองตัวนะครับหายแล้วสองตัวเจ้าทองตัวสุดท้าย นะเพราะว่าเจ้าทองเพิ่งเป็นเพิ่งเป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับเดี๋ยวก็คิดว่าไม่น่าจะเกินอาทิตย์ก็ก็ไม่น่าจะเกินอาทิตย์ก็คงจะหายนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆนะครับแม่ไก่ ตัวนี้เสียดายมากเลยฟักแค่สอง สองฟองเองนะครับน้ำหมดแล้ว นี่น้ำหมดเดี๋ยววันนี้ต้องเติมน้ำเห็นไหมพออากาศร้อนปุ๊บ เราก็จะใช้น้ำค่อนข้างเยอะมากในการดูแลแม่ไก่ฟักไข่นะครับ อ่าเดี๋ยวพี่เอฟเติมน้ำฟักไข่ก่อนแล้วเดี๋ยวเรา ไปให้ข้าวลูกไก่ข้างล่างกัน เออชุดนี้กินข้าวเก่งแล้วครับ เดี๋ยวรออีกสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะใส่เบอร์ปีกครับ ใส่เบอร์ประวัติที่ปีกนะครับผมแล้วก็ อีกสัก น่าจะอีกสักอาทิตย์หนึ่งใส่ได้นะครับ แล้วก็ทำ วัคซีนได้เลยนะเพราะตัวใหญ่แล้วครับ สมบูรณ์แข็งแรงแล้วครับ กินอาหารดี อ่าชุดนี้ก็น่าจับจองครับ เดี๋ยวดูเช็คกันนะครับ เดี๋ยวดูเช็คอีกทีหนึ่งนะว่ามีตัวผู้กี่ตัวนะครับ ชุดนี้ โครงสร้างค่อนข้างใหญ่ครับ หลังกับหลังบานเชียวนะ หลังใหญ่ๆนะครับ แต่ดูแล้วตัวผู้น่าจะน้อยครับ รุ่นนี้ น่าจะเยอะที่ตัวเมียนะครับ ตัวเมียจะค่อนข้างเยอะ เยอะกว่าตัวผู้เยอะเลยแหละนะ ตัวผู้ที่มองๆอยู่น่าจะมีสักสาม สามหรือสี่ตัวเนี่ยนะครับ น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้สิบเอ็ด สิบสองตัวมีตัวผู้อยู่สามตัวสี่ตัวเอง นี่ก็แผนกให้กำลังใจครับ มารอ มารอกินอาหารที่น้องเคลียร์กระเด็นออกมา กินอาหารเก่งครับเฉพาะข้างล่างเนี่ย อาหารค่อนข้างเยอะนะครับ วันละกระถางสี กระถางสีเนี่ยประมาณ สองกิโลนะสองกิโลก็คือหัวอาหารหนึ่งกิโลข้าวเปลือกหนึ่งกิโลนะ กินเนี่ยลูกไก่ชุดเนี้ยประมาณเนี้ยครับ นี่หนึ่งชุด อันนี้หนึ่งชุดนะครับ ดู แล้วดูแปลกไหมไก่ชุดนี้เนี่ย ไม่รู้จะเอาใจเขายังไงแล้ว ใส่หัวอาหารผสมข้าวเปลือกเข้าไปดูดิ เลือกกินแต่ข้าวเปลือกเหลือหัวอาหารอ่ะเพิ่งเคยเจอ ปกติจะเจอแต่กินหัวอาหารแล้วไม่กินข้าวเปลือก เออ ดูซิแล้วโครงสร้างเขาจะออกดีไหมเนี่ย ไม่ยอมกินหัวอาหารนะดีจัง เลือกกินแต่ข้าวเปลือก ส่วนชุดนี้ก็กินเก่งมากเลย กินมื้อหนึ่งก็อ่าสองกระป๋องโยเกิร์ตใหญ่ๆนะครับ อันนี้กินหมดทั้งหัวอาหารทั้งข้าวเปลือกนะฮะ แล้วก็มีอีกแม่หนึ่งที่ลูกเริ่มโตแล้วแม่นี้ครับ นี่แม่นี้แม่ไฟติ้งครับแม่ไฟติ้งพ่อไฟติ้งครับ เดินลุยอย่างเดียว นะ เดินเดินศาสตร์ ภาษาเข้าใจกันง่ายคือเดินศาสตร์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 อย่างเดียวเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ยังคงให้หัวอาหารสำหรับไก่เล็กๆอยู่นะไก่รุ่นนี้ ห้าเดือนผมก็ยังให้กินอยู่นะครับให้กินเสริม กลัวโครงสร้างเขาจะ บลักกักไม่พอนะครับผมเราเรา ต้องเน้นโครงสร้างออกมาให้ได้สัก ให้ได้ตามที่เป้าหมายที่เราต้องการนะถ้าเราไม่ดูแลมันก็จะไม่ได้ไง ถ้าไม่ได้ตามเป้าหมายมันก็จะ เสียเวลาเสียปีเสียความรู้สึกเสียอาหาร เออเสียหมดแต่ที่ลงไปในปีนั้นนะครับอืมก็ก็ต้องเข้าใจกันด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นในเวลาให้อาหารผมจะให้ ข้าวเปลือกหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็หัวอาหารหนึ่งส่วนเลยเพราะว่าเนี่ยข้อผิดพลาดคือไอ้สองตัวเนี่ยเห็นไหม บทเรียนราคาแพง <laughs> นะครับร้อยแบบ มินิเลยอ่ะน่าจะไม่ไม่น่าเกินสองกิโลสองขีดนะครับพวกนี้น้ำหนัก ตัวก็จะเล็กเกินไปนะครับผม ไอ้เจ้านี่ยังพอลุ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าสามตัวนี้เราน่าจะเสริมอะไรให้เขาได้บ้างนะครับผมให้ ให้โครงสร้างหรือให้กระดูกเขาใหญ่กว่านี้อีกหน่อยหนึ่งเพราะตอนนี้เขายังเด็กกันอยู่เลยครับยังขันไม่ชัดเลยนะแล้วก็ เอ่อยังไม่สู้แม่ไก่เลยนะครับนะ ยังมีเวลานะให้ให้เจริญเติบโตอีก อีกสักเกือบสี่เดือนน่ะสี่เดือนห้าเดือนพอได้อยู่นะครับผม เอาวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสัพเพเหระพูดคุยกันนะครับตามภาษา คนทำฟาร์มนะฮะเออโอเคครับแล้วก็มีอะไรก็จะ คุยแลกเปลี่ยน กันได้ตลอดครับเพราะว่า เวลาผม ลงคลิปอะไรลงไปบางอย่างผมก็ไม่รู้ผมก็จะถาม เอฟ ซี ไง เนาะคือบางอย่างบางอย่างที่เราลงไป เอฟ ซี ก็จะเข้ามาบอกนะครับว่าแม่ไก่จิกไข่ทำยังไงนะครับต้มกินบ้างละอะไรบ้างละ ต้มกินจนจะเป็นเกาอยู่เลย <laughs> นะก็มีหลายวิธีนะครับที่คนแนะนำเข้ามาก็รับฟังครับรับฟังแล้วเอามาแก้ไขบางอย่างที่เราทำได้เราก็ทำบางอย่างเราไม่รู้จักจริงๆนะครับบางสิ่งบางอย่างทางเพื่อนๆแถวอีสานก็แนะนำมาให้เอาต้นอะไรไม่รู้เอามาต้มแล้วก็ทาอะไรอย่างเงี้ยเรา บางทีทางภาคกลางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนของเราเนี่ยสุโขทัยเนี่ยไม่มีหรือว่าอาจจะมีนะครับแต่ เรียกคนละชื่อเออหรือว่าอาจจะมีและเรียกชื่อเดียวกันแต่ผมเสือกไม่รู้จักก็มีนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้รู้รู้อะไรซะทุกอย่างนะครับการเลี้ยงไก่ก็เหมือนกันนะ บางอย่างเพื่อนๆเห็นอาจจะขัดหูขัดตามึงทำอะไรอย่างนี้วะเออแต่บางบางอย่างก็คือเฮ้ยก็เราทำอย่างนี้แล้วมันได้ผลนะ แล้วอาจจะไปทำตามคนอื่นแล้วมันมันไม่ได้ผลใช่ไหมมันก็ต้องดู สิ่งแวดล้อมเราด้วยนะครับว่าเราทำแล้วมันอะไรที่เราทำแล้วมันสบายสะดวก ได้ผลกับเรานะฮะเรามีเวลาทำแค่นี้ก็แค่นี้นะครับทำเอา เอาทำแล้วมีความสุขมายืนคุยกันได้ยิ้มแย้มแจ่มใสกันได้ทักทายกันมาอะไรกันมาได้ครับนะหรือว่าใครจะทำอะไรแล้วแท็กเข้ามาให้ผมดูอะไรเงี้ยก็ได้ เออก็ดูแล้วก็ ก็ดูไปด้วยกันนะครับแล้วก็ พัฒนาไปด้วยกันนะครับแต่ส่วนสำหรับผมเนี่ยพัฒนานะครับเพื่อให้ เอฟ ซี เอาไป ทำตามที่ เอฟ ซี ต้องการต่อไปนะครับส่วนผมเนี่ยคือกลายเป็นสายพัฒนาแบบเต็มร้อยแล้วนะเพราะไม่ไม่ได้มีเวลาหรือไม่ได้มีความสนุกในการที่จะมา เอามาอาบน้ำตากแดดออก ภาคสนามอะไรอย่างเงี้ยไม่ ไม่สนุกตรงนั้นแล้วสนุกตรงที่ ทำออกมาพ่อออกมาแล้วเข้าออกมาสวย ออกมาโอเค มีการโชว์สเต็ปให้เราเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเอ้ยโอเค ถูกใจประมาณนี้ก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะก็แค่นั้นแหละครับพอเห็นแค่นั้นก็แค่นั้นจริงๆจบแล้ว จบของผมจบแค่ตรงนั้นแหละมันไม่มันไม่มีอะไรที่จะไปลุ้นต่อนะครับบางทีเราอาจจะไป เอาไปลองดู สามสี่อันอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บก็จบแล้วเราก็ไม่มันตันตรงนั้นแล้วเรารู้แล้วว่ามันโอเคแต่มันก็ได้แค่นั้นเราก็ไม่ได้ เอาไปต่อยอดตรงไหนต่อนะครับแล้วก็ส่งต่อให้ เอฟ ซี นะครับผมมันก็ ช่วยดูแลกันไปเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย